สวัสดีครับ
เอ่ยเอายังไงครับเฮ้ยงับหลอด อ๋อ
แบบ
พูดเล่นพูดเล่นอร่อย
มันไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ
หูอร่อยคิวพอได้อยู่
สวัสดีครับวันนี้กับ Ikq LeBron
FamilyFun วันนี้อยู่กับทันจิโร่
และเซสึ
และ
กียู
โอ้ยมาแล้ว
โอ้
นานๆออกคลิปทีต้องเท่หน่อย
เออ
เท่จริงดู
นึกว่าควายธนู
กียูกียู
เฮ้ยอ๋อ
กียูหรือควายธนูวะน่ะ เหมือนควายธนูมาก พูดมากเดี๋ยวฟันตากล้อง
แล้วเฮ้ยใจเย็นๆท่านกีย
พอได้เบาพอูได้เบาเขาเป็นคนดีนะ
เอาบาดเฉย
บาดมือ ต่อเลยครับ
แล้ววันนี้นะครับเราจะท้าทั้ง3ท่านนะครับมาแข่งประลองยุทธ
เอามาดิ
เอามาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น
เอา
ไม่ใช่เอาดาบเก็บเลยเอาทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยทิ้งดาบไปเลย
ประลองยุทธผมมีปานวารี
เออผมก็มีปานวารี
คุณมีปานอะไร
ปานอัศนี
ให้ใช้อะไรอ่ะ
วันนี้เราจะมาใช้ดวงกันอีกแล้ว
ไม่ใช้ดาบเหรอ
ไม่ใช้ดาบ
แต่ใช้ดวง
ถูกต้อง
โอเค
ทิ้งไปเลย วางไว้เลย วันนี้นะทุกคนเราจะมาเล่น
มือเปล่า
challenge เสี่ยงดูดน้ำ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 นะแต่นั่นก็คือการที่เราจะมีแก้วน้ำทั้งหมด3แก้วนะครับแต่ละแก้วก็จะมีของที่อร่อยอร่อยของที่
อะไรของเขา
เราจะมาเสี่ยงกันดูนะคะว่า
ผมว่าผมน่าจะโชคร้ายเหมือนตอนนั้น
กินดี
ไม่แน่วันนี้ปานอัศนีอาจจะทำให้คุณโชคดีก็ได้
ๆแสดงว่าในเนี้ยจะมีน้ำดีก็คือจากนี่ใช่ไหมน้ำผึ้งผสมมะนาว
ถูกต้องแล้ว
ที่เป็น
ของดีเลยเนี่ย
เฮ้ย สมแล้วที่เป็นเสาหลักนะเนี่ยช่างสังเกตท่านกีอยู่ไหนอธิบายซิน้ำผึ้งมะนาวนี้
ใช่ เพราะมันวางอยู่ไงผมเลยเห็น
อ๋อ
คือน้ำผึ้งผสมมะนาวเนี่ยมันเป็นน้ำที่แบบเราอยากกินน้ำผึ้งบางทีเราต้องไปหาผึ้งไงไปหาผึ้งแล้วบีบมะนาวผสมกว่าจะได้มานี่อยู่ในซองนี้เลยและซองเดียวเนี่ยเขาบอกนะผสมได้ถึง40 แก้ว
40 แก้วเลยเหรอ
ถูกต้อง
เราเดี๋ยวไปดูว่าอร่อยขนาดไหน
อร่อย แต่มาลุ้นกันว่าทุกคนทั้ง3คนนี้จะได้ริมรสน้ำผึ้งนี้หรือเปล่าผึ้งยิ้ม
ต้องได้กินมั่งเหรอวะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมดูแล้วทำไงคิว
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ Ikq LeBron FamilyFun ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
โอเคแล้วใครเชียร์ทีมไหนก็แฮชแท็กมาเลยครับทีม
นี่มันกล่องอะไรเนี่ย
ทันจิโร่
เซนิสึ
คุณ
กด 3 กียู
ทีมที่ 2
กีอยู่
ผู้มีจมูกบานเนี่ย ได้กิน
เพื่อความซื่อสัตย์นะ ไม่ใช่
หันหลังอ่ะ
ไม่ใช่
ดูชุด
ไปเลยไปเลยหันไปเลย พร้อมกันหรือยังทุกคน
พร้อมแล้วครับ
1 2 3หันมาเล
อุ้ย
ย เอายังไงครับเฮ้ย
เอาประจำที่เอาไหนคิว
ไหนเรื่องนะครับ
เอากลางนี่แหละผมเชื่อใจตัวเอง
บอล
เอาอันเนี้ย
เอาอันนี้กติกานะคะฟังดๆต้องกินตอนสัญญาณ1
อย่าเพิ่งให้เขาบอกก่อีน
2 3คือกินเลยนะห้ามใครกินก่อนเด็ดขาด
มา
เราต้องกินพร้อมกันนะทั้ง 3สหาย
อ่า อ่า
1 2 3ดูด จิ้มลงไปอีกเลยบอลจิ้มลงไปอีก จิ้มอีก ยังไง
อร่อย
อร่อยเหมือนกัน
เอาเฮ้ย
ผมก็อร่อย
อร่อย
อร่อยหมดเลยเหรอ
ผมก็อร่อย
ครับ
เฮ้ย
อร่อย
ลองกินของผมดิของผมอร่อย
ไม่ของผมเย็นๆอร่อย
นายลองกินของพ่อเดี๋ยวอร่อย
<laughs> ไม่น่าใช่
เอ้าเฮ้ยของเลบอนก็อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อย
แต่ว่าอันนั้นไม่อร่อย
เฮ้ย
อันนี้
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ทายที่ทาย
น้ำเสาวรสเหรอ
น้ำเสาวรสใช่หรือไม่คะแม่แนน
อันนี้น้ำมะนาว
ถูกต้องค่ะ
อันนี้น้ำอะไร
เอ้ย
นี่อะไร
อันนี้น้ำมะนาว
อ่ะ
ของพี่คิวเป็นน้ำผึ้งมะนาว
เย้ของเลบอน
พึ่ง
มันรสชาติเหมือนอะไร
เปรี้ยวๆเหมือนมะนาวเปรี้ยวๆอร่อยอร่อย
ของเราคือมะนาว 100% เลย 3 ลูก
โอ้โห
เรากินน้ำมะนาวได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
อร่อยโคตรอร่อย
ไอ้ไหนป๊าป๊าลองกินสิ
ขอดูหน่อยดิ
ลองกินเลย
มะนาว 100%
ถ้าผมกินได้ทุกคนก็ต้องกินได้มันอร่อย
มันหลอก เขาหลอกผมอะโอเค
เออ
ดู
คิวลองดูดิว่าเขาหลอกไหม โอ้
น้องดูดไม่ถึง
อันนี้เปรี้ยวจริงเหรออันนี้แกล้งปะเนี่ย
เปรี้ยวเกิน ไม่อันนี้เปรี้ยวจริงๆ
ดู
วันไหน
เลบอนดูดให้เต็มเต็ม
ไอระบันดูดปื๊ดเลยนะ
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ย
สงสัยเขาอาจจะ
ชอบ
นี่
หวาน
รสชาติชอบเปรี้ยว
ผมว่า
เปรี้ยวๆอร่อยอร่อย
เขาหลอกเรา เขาหลอกให้เรากินไง
ดูหน้าผม
โอ้โห มาแล้วครับรอบที่2มาแล้วพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
โอ้
พร้อมครับ
เฮ้ยหันมาเลย
เฮ้ยหันมาเลย
อ่ะ
คุณเมาน้ำมะนาวเหรอ เลบอนเมื่อกี้เลบอนเป็นคนเลือกก่อนเพราะเลบอนเป็นคนได้มาน้ำมะนาวเลบอนเอาอะไรครับ
อันนี้แหละ
เอากลางๆเลยใช่ไหม
อันกลางเหรอ
ไอคิว
เอาอันนู้นนะ
ไป
เฮ้ย
อันนี้ต้องยัดหลอดลงมาอีกไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
เอามา
ขออย่างเดียว
อันนี้ขอดูดเต็ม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 ดอกนะ
อ้าวเฮ้ยแม่แนน request มา
อย่าเพิ่งดูดดิ
ได้อะ
ยัง
เลบอน
งับหลอดอยู่
งับหลอดเลยเหรอ
มา
เพราะตัวมันเตี้ย
อ่ะ ทุกคนงับหลอด
โอ้ยเจ็บ
มา
งับหลอด1
เดี๋ยวได้ไหมฮะเรียกว่า
2 3
เต็มเต็ม
เฮ้ยของผมเป็นนม
เฮ้ยอร่อย ร่อยนมช็อกโกแลตนม
ของเราเป็นนมปกติ
ของผมเป็นนมช็อกโกแลต
นมสีขาว
ป๊าเป็นไรลูก
ป๊าป๊าเป็นไร
ไปคุยกันตรงนู้น เหมือนกินปลาร้า
โอ้
ใครสั่งส้มตำปูปลาร้าขอข้าวเหนียวหน่อยดิ
ต่อไปดีกว่ารอบต่อไป
อันนี้คือนมช็อกโกแลตแน่นอนเพราะแม่ชอบทำให้กิน
ถูกต้อง
เลบอนเป็นนม
เก่งจังเลยเก่งมากๆเลย
ถูกต้อ ง
แม่เก่ง
โอ้ตอนนี้ไปชดนะ
เดี๋ยวรอบหน้าผมขอเลือกมั่ง
โอเคหันหลังไปหันหลังไป
เมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห ต้อง
เหม็นปากตัวเองมากเลยอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยว
ช้อน
กินไปยังตากล้องเฮ้ยโอ้ยเขาได้สัญญาณแล้ว
อันนี้บอกเลยผมมั่นใจมากเพราะว่าผมรอดมา2 รอบแล้ว
เอาละครับหันมาเลยเฮ้ย
นี่ผมต้องเลือกผมดูละการจัดของเขาเนี่ยตอนแรกอันนี้มะนาวคราวที่สองปลาร้า
ทำไมครับ ทำไมครับ เฮ้ย
อันนี้เป็นอันโชคร้ายตลอด แต่ถ้าเขาวางนั้นตลอดเขาก็ไม่ใช่แล้วเขาต้องสลับที่แล้วผมขออันเดิมอันนี้
เอาอันเดิม
ผมว่า เขาพูดเงี้ยคือพูดแบบมั่นใจมากแสดงว่าไม่ใช่แน่นอน
อ่ะ
ผมเอาอันนี้
คือแบบคนที่เขาเลี้ยงเขาแบบว่ามันอะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่อยากให้แบบเอาอันนั้นไปเถอะอันนี้ผมว่าบทลงโทษ
อ่า
เอาไหนเลือก
เอาผมเอา อันตรงกลาง
โอเคบอลไปโน้น
เอาแล้วคิดดีๆนะ
สวยแล้วจังหวะ ไอ้คิดดีๆเหรอ
มา
อย่ามองนะครับก้มไปเลยงับหลอด1 2 3ดูด
อะไรวะเนี่ย
อร่อย
เอา
คืออะไรอ่ะ
อร่อยมาก
เบียร์เหรอ
ฮะ
อะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
อะไรไม่รู้เหรอ
ทายว่าอะไรเกลือ
ไม่รู้
เมื่อกี้พูดอะไรเกลือ
มันรสชาติเป็นยังไง
มันรสชาติก็พอได้อะแต่
โอ้ได้เหรอ
มันอุ่นๆอร่อยอร่อย
อะไร
ของคุณอะไรอ่ะ
พอได้ อะ
มะนาวเย้
โอ้ได้น้ำผึ้งผสมมะนาวเหรอ
ใช่ได้พึ่งยิ้ม
สองรอบแล้วอ่ะ
ของผมนี่น่าจะเป็นนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
เออแล้วอันไหนที่อันแย่ครับ โอ้โหปานอัคนีของคุณอีกแล้วเหรอ
ชาติแข็งมาก
มันเหมือนแบบ
ไม่
มันเหมือนแบบว่า
มันคืออะไรอ่ะ
เดาเดา
มันพอได้แต่มันแบบ
อ่ะ
ให้
จริงเหรอ
พ่อชิม อีคิว
พ่อต้องลอง
เขาหลอกเราอีกไหมเนี่ยคุณได้น้ำอะไร
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้
เต็มเต็มบวกเลย
ไอสัตว์
เอ้า อะไรอีก
เขาหลอกอีกแล้ว
อีคิวลองดูว่ามันคืออะไร
ไม่เอาไม่กิน
ทำไม
นะพูดเล่นพูดเล่น
มันไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ
ไม่
ป๊าป๊าก็หลอกลูก
อ่ะอีคิว
อร่อยอร่อย
ไม่เอา
อ้าวเลบอนยังกินแบบอร่อยอยู่เลย
เดินไปทางไม่ละกิน
คืออะไรวะเนี่ย
เออก็โอเค
เออ
ผมว่าอร่อยคิวพอได้อยู่
อร่อยอยู่
เขาได้ไข่ขาวเหรอไข่เหรอ
ไม่ เขาคือได้ไข่ดิบโอ้โห เดี๋ยว
ผมกินได้ป่ะแต่ตอนนี้ผมช่วย
ครับ security ครับ security
เออ
security ครับน้ำเปล่าน้ำเปล่า
เฮ้ยขอน้ำล้างเปล่า
ก็น้ำ
อ๋อ
แบบพอได้ เดี๋ยวโชว์กิน
ดูครับ
เฮ้ยโชว์กินเหรอเนี่ย
ทันจิโร่ ทันจิโร่ถึงกับอ้วก มาดูทันจิโร่ทันจิโร่นะ
เอา ที่โชว์กิน
โชว์กิน
โอ้
เอาลูก
ไข่
กินตี้เอา
ไหนบอกโชว์กินไง แต่เราต้องไอ้นี่นะ
ไข่ไม่เข้าเลยอะ
ต้องดูหน้าเขาชอบหลอกเรานะคนเนี้ย
เขาหลอกกี่รอบแล้วเนี่ย2 รอบ
เออ
มา
อย่างน้อยนะผมก็ได้สปอนเซอร์ไป2 รอบเต็ม
เฮ้ยคุณโหดมากเลยนะ
โอเค
ๆแต่ผมได้นมช็อกโกแลตด้วย
โอ้โหอย่างดี
โอ้โห
บอกเลยปานวารีผมอย่างใด
โอเค
แต่เมื่อกี้วาลีนี่อ้วกเลยนะ
ไป หันหลังครับ
นะ
อร่อยทุกอันอันเนี้ยให้
ทุกอันนี้
อย่างดีเลย
มา
ไม่พี่เลือก
โอ้โหหันหลังมาเลย
อันนี้ใครจะเลือก
ใครจะเลือกใครจะเลือก
เดี๋ยวขอดูจ้ะ
ดูไม่ดมไม่อะไรนะครับ
ผมเลือกอันตรงกลาง
ในวันนอนไหน
อันตรงกลางอีกแล้วเหรอไอคิว
ผมเลือกอันนี้แหละ
ไม่คิดมั่งเหรอว่า
โอเค ไม่ทำไมผมไม่มีสิทธิ์เลือกอ๋อผมสบายแล้วนี่มีนมหยกอยู่
เดี๋ยว ขอบอกก่อนว่าไอคิวอย่าคิดว่าอันตรงกลางจะเป็นน้ำ ของน้ำผึ้งยิ้มอีกนะ
ผมเลือกอันตรงกลาง
เราต้องคิดดีๆนะถ้า
เพราะว่า อันเนี้ยผมว่า
อันนี้ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะเป็นของหนักๆเลยนะ
เหมือนเป็นแก้วเล็กๆอ่ะแก้วเล็กๆแล้วมันก็แบบอาจจะแบบ
ใช่เปล่าคิด
อ่า
ดีนะแม่เตือนแล้วนะ
ดีๆ เตือนแล้วนะ
เพราะ
นี่แม่
เตื
เตือนอย่างนี้
รักลูก
เจ๊ปอมปะเนี่ย
อนแล้วนะเตือนแล้วนะ
เอาไงจะเอาอันนั้นใช่ไหม
จะเอาอื่นเปล่าเตือนแล้วนะ
ผมเอาอันนี้แหละ
ไม่
อยู่ที่เดิมใช่ไหมสามคนนี้
ใช่แต่ว่าผมไม่มีท่าดูดอ่ะ
อ่า
หนึ่ง
ท่าไว้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บ
สอง
บอลบอลบอล
นึงฮะ ข้ามไม่ได้หัวบอลบัง
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ดูดไม่เข้าอ่ะ ดูดไม่เข้า
ดูแรง
ได้สปอนเซอร์เหมือนเดิมทุกคน
เอ้ย เลบอน
ไม่
เอาไม่เอาเหรอ
ฮะ
อร่อย
อร่อย
ไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ
อร่อยอันนี้คือสปอนเซอร์แน่นอน
เลบอนนี่ดูดไปยังเนี่ย
เอาคือเขาเอาน้ำสปอนเซอร์มาให้กินได้เหรอน้ำดื่มชูกำลังอะนะ
อร่อย ไม่ใช่อันนี้
พึ่งยิ้ม
อะไรนะ
พึ่งยิ้ม
เนอน้ำผึ้งยิ้มแน่นอนแต่มันเหมือนผสมน้ำตาล
ดวงผมเนี่ยอร่อยมากเลย
อร่อยมาก
อันนี้ก็คือคนไม่เหมาะกับคนผู้ป่วยมากเลยครับอันนี้
ไม่ คุณต้องดูของเซนิสึครับเขาบอกอร่อยอีกแล้ว
เพราะผม ไม่เชื่อแล้วแต่ผมได้น้ำเกลือที่เรารู้
เฮ้ยแต่
ลองนะ
เลบอนไทยซิมันคืออะไรครับที่คุณกินไปเนี่ย
ไม่
มันเหมือนซอส
ซอส
รู้ว่าเป็นซอส
เอ้ ยมาถูกทางถูกทางซอสอะไรครับ
จ้ะ ซอสแบบเหมือนซอสที่ market ที่อะไรอย่างเงี้ย
ซอสมาร์เก็ตเหรอ
แล้วเขาไม่เป็นอาการอะไรเหรอเมื่อกี้
ไม่มีอาการเลย
เขาดูดหรือเปล่า
ดูด
แต่ขอดูซิคุณดูดจริงเปล่า
อ่ะซอสอะไร
ผมไม่เชื่อปางอาสนีคุณละ
เอาทายให้ถูกทายให้ถูก
เป็นซอสแบบ
เขาทายไม่ถูกกีลองกินแล้วทายดิ
แต่เขามาถูกนะว่าคือซอส
ไม่
อ่ะ กับปาพิสูจน์ ซอสอะไรฮะ กินแล้ว
มันกินไปได้ยังไงวะเนี่ย
กินแล้ว
ซอสมะเขือเทศ
เอ้ย
เฮ้ย
ถูกไหมคะแม่แนน
ถูกต้องค่ะ
แล้วเหมือนมีมายองเนสด้วย
มาอีกแล้วสำหรับรอบนี้
แก้วสูง
เป็นรอบสุดท้ายรอบ special มากๆอยากให้ทั้ง3คนทายซิว่าน้ำนี้คือน้ำอะไรขออย่างเดียวดูดเข้าไปแบบเต็มที่แล้วก็ลิ้มรสสัมผัสว่ามันคือน้ำอะไร
ผมขอเลือกก่อนมั่ง
ผมขอ
ไม่ผมขอเลือกก่อนมั่งผมไม่ได้เลือกเลย ผมเอาอันเดิม
หนึ่งสองสามดูดเต็มปื๊ดแล้วเก็บอาการ ฮึบ โอเคต่อดูดเต็มที่ดูด ดูด
เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรกันครับทุกคน
ดูเยอะ
หนึ่งสองสามดูด
น้ำผึ้ง
สปอนเซอร์
น้ำผึ้ง
ได้น้ำผึ้ง
พึ่งยิ้ม
ๆเอ้า ผมเหมือนผมได้แบบน้ำผึ้งมะนาวโซดาเลยอะของผมอะ
เฮ้ย ถูกต้อง
น้ำผึ้ง
เฮ้ย
แล้วของเลบอนเป็นน้ำผึ้งอะไร
น้ำผึ้งร้อน
เอ้ยน้ำผึ้งอุ่น
เฮ้ย
อุ่น
ร้อนๆ
ถูกเหรอ
แล้วของ อิคคิวอ่ะ
น้ำผึ้งมะนาว
เอ้ยใช่
ได้กินทุกรอบเลยน้ำผึ้ง
เย็น
โอ้ยแสดงว่านี่มี
มะนาว
น้ำผึ้งมะนาวเย็น
แต่ของดีเหรอเนี่ย
ถูกต้องแล้วมันเป็น special ไง โอ้โหเป็นไง
โอ้ย
อ๋อค่อยยังชั่วหน่อย
ทอน
โอ้โห อร่อยไหมทุกคน
สดชื่นมาก
โอ้โห
อร่อยเย็นชื่นฉ่ำ
ต้องบอกเลยว่านึงเนี่ย เขาบอกว่าชงได้
40 แก้ว
40 แก้วน้ำผึ้งอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นน้ำผึ้งธรรมชาติเลยนะคิวและผสมกับมะนาวสดๆด้วย
โอ้ ว้า
ใช่แล้วเป็นไงได้กลิ่นแบบธรรมชาติไหมกลิ่นแบบกลิ่นน้ำผึ้งอ่ะ
อร่อยมากครับทุกคนบอกเลยเย็นมากด้วยแล้วก็ชุ่มคอ
ใส่น้ำอุ่นใช่ไหม แล้วนี้ใส่อะไร
ใช่ ใส่น้ำเย็น
แล้วใส่โซดาและที่สำคัญยังใส่ชากาแฟได้ด้วยนะแล้วแต่
โอ
โอ้
สไตล์ของเราเลยจะกินแบบไหน
้ ถูกต้อง
เว้ยนี่
และที่สำคัญมีขายที่แมคโครและในเซเว่นออนไลน์ด้วย
ร้านเบเกอรี่ทั่วไปอีก
ใช่ฮะแล้วก็
เอามีขายที่แมคโครเหรอรถแมคโครด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ทุย
คุณจะไปตักดินที่ไหนล่ะหมายถึงแบบแมคโครห้างแมคโครอ่า
และอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน
ว่า
ไอ้ผึ้งยิ้มเนี้ยมันไม่ได้มีแค่มะนาวอย่างเดียวนะคะ
มีน้ำผึ้งครับ
มันจะมีเสาวรสมีรสชาติส้ม
อุ้ย
บ๊วยอีก
อ๋อมีหลายรสชาติ
ถูกต้องและโดยเฉพาะเนี่ยมะนาวเนี่ยรู้ไหมมันช่วยอะไรได้บ้างมันมีคุณประโยชน์นะเด็กๆ
ช่วยทำให้เราหายมึนหัวช่วยทำให้เราพูดได้แบบเสียงชัดเจน
ถูกต้องบรรเทาโรคเหน็บชา
เสียงไม่แหบเลย
คุณก็พูดได้
ร้อนในอีก
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนี่ยคือการ challenge มันชื่อเกมอะไรเนี่ย
ดูดเสียงโชคแล้วกัน
ดูดเสี่ยงโชค
ดูดเสียงโชค
ดูนะ ก็บอกเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยก็สนุกมากเลยนะคะป๊าป๊าก็ได้ทั้งปลาร้าได้ทั้งอะไรนะคะแต่วันนี้ผมรู้สึกผมโชคดีมากนะนี่ได้สปอนเซอร์หลายอันเลย นี่บอกเลยนะคะว่าของดีมากเลยนะ
แต่วันนี้ผมรู้สึก รู้สึกโชคร้ายไม่มากเลยนะ
ไม่มากเลย
ไม่มาก
ดูเหมือนจะแบบโคตร
โอเคแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ดูป้าเขาซะก่อน
มันเขาจะจบแล้วเอาไว้ไปพูดครั้งทีหลังนะ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe คนละหนึ่ง subscribe นะครับก็เหมือนการสนับสนุนให้พวกเราทำคลิปต่อไปแล้วอย่าลืมดีกิ้งไปบัตแม่อิคคิว FamilyFun เลยนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม
บอกเลยได้ของดี